วายตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยาก
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Overoatz อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยโอ๊ตก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหล่าแฟนคลับเหล่าโอตะ BNK48 มาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาดูการ React MV เพลงดีอ่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ อย่างที่โอ๊ตบอกไปเนาะว่าแบบเพลงเนี่ยแบบติดหูมาก มิวสิกวิดีโอน่ารัก มิวสิกวิดีโอดี ทุกคนน่ารักมาก โมบายเฌอปราง มิวสิกปันโอ้ย
ออนเนยทุกคนทุกคนน่ารักมากคือสดใสมากกับเพลง
เพลงนี้แล้วก็จังหวะแบบโจ๊ะโจ๊ะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นการเต้นแบบเต็มๆแบบครบวงครบฟอร์ม เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย Official ลงแล้วใน Dance Practice เพราะฉะนั้นเราก็จะมา React เพลงดีอะ Dance Practice กัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยชอบ moment ตรงนี้มากเลยอ่ะ โอ้ย choreograph ดีมากเลยอ่ะ เอออ่ะ อ่ะ ไป โอ้ เฮ้ยที่จริงชุดนี้ก็น่ารักเนาะพาสเทล
ตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหม
อ่ะ
คนนี้ยังเมายังดี
อ่ะ
แมนแมนแบบนี้เสียลายอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง
นาย
เธอมีเสน่ห์เหลือเกินใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักคุยมีสไตล์ฉันขอแซ่บๆอย่างเดียว
เออโห อุ้ยลายเต้นดีมากเลยอ่ะ อ่ะ
อ่ะแค่นี้พออีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่ลายใจ
ป้าย
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้วโอ้เบบี้ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล
อ่า อ่ะ อุ้ยน่ารัก อ่ะ
โอ้เบบี้เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
คือ กำลังจะพูดชื่อแต่ว่าเปลี่ยนกันเร็วมาก เฮ้ยแต่ทุกคนดีมากเลยอ่ะ ชอบจังหวะ
วายตายแล้วตายแล้ววันไหวจะใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักเขาเลยไงได้สเปคหนึ่งไม่ค่อยมี
อ่ะ โอ้ ย อ่ะ
งานดีแบบเนี้ยว่าไป
ไป
เจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่
โอ้
มีน้ำใจไม่ต้อง
ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบที่แบบ
ฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆและได้ไออุ่น
อ่ะ
คนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารักแค่ได้เมามอยกันก็แค่มโนให้ใจมันพองโตก็เท่านั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝันได้ไหม
ว้าว ไป
แค่ไหนให้นะอยากจะ
โอ้
play more baby boy อยากจะเข้าไป้ฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมไม่
โอ ตายแล้ว
แน่นอนฉันพร้อมแค่ มโนพัฒนาโดนโดนทุกคนก็บอกฉันอะไรอยู่กับใครก็รู้บ้างไหมที่อยากจะบอกว่าเธอก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน
ชอบการเต้นคู่กับปันกับเจนิสมากแบบอู้
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว แอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว Oh baby อย่าทำน่ารักฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว
อ้าว
ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
อ้าว
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว
ตรงนี้แบบเต้นแบบ แรงกันทุกคน
Oh baby อย่าทำน่ารักฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล
ตรงนี้ชอบมาก
Oh baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
ป้าย
D R D R D R R D R D R D R R D R D R D R I
ถือว่าท่าเต้นตื่นตานะ
D R I
center เขาเหมาะสมจริงๆกับเพลงนี้ น่ารัก เพลงก็สนุก คือทุกคนน่ารักหมดเลยนะทุกคนจริงๆรอด นอกจากเพลง และทุกคนหรืออะไรต่างๆที่เราบอกว่าดีอะท่าเต้นอันนี้คือเอาจริงๆเพิ่งเห็นแบบเต็มเต็มขนาดเนี้ยเต็มทุกคนอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยดีแล้ว คือมีแบบชอบหลาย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 ซีนมากๆเลยอย่างที่ตอนแรกที่มันตึ้งตึ้งที่ดิฉันบอกในคลิปที่แล้วว่ามันเหมือนดิจิมอนอะไรเงี้ยชอบการ movement ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นโสดก็ต้องนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยชอบการ movement ตรงเนี้ย ตึ๊ดๆอ่ะ ก็คือยังทำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปฝึกเดี๋ยวต้องไปทวนดูอีกรอบนึงคิดว่า ก็น่าจะยังเต้นไม่ได้ <laughs> แต่ที่เซอร์ไพรส์และอันนี้ชอบแบบอยู่ดีก็โอ้โหชอบขึ้นมาทันทีก็ตรง ว่านะ ตรงนั้นน่ะที่มันจะมีแบบการเล่นมือเล่นท่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบอย่างงี้เหมือนอยู่สแตนเชียร์ดิฉันจะชอบการมืออะไรต่างๆอย่างงี้ มากๆแล้วว่าโอ๊ย ชอบที่มีท่าแบบนี้ใส่เข้ามาแล้วมันดูเป็น movement มีความแปลกเข้าไปหน่อยแต่ว่าที่แบบว่าเซอร์ไพรส์สุดๆตรงปันกับเจนิสคือใน MV อ่ะเราก็เห็นประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เห็นเต็มๆแต่พอมาเห็นเต็มๆในการเต้นคู่กันอ่ะแล้วมันปันกับเจนิสเต้นคู่กันอ่ะแล้วโอ้โหแข็งแรงมากแล้วเป็นอะไรเป็นท่าที่เซอร์ไพรส์มาก อันนี้ชอบ โดยรวมแล้วแบบพอเห็น Dance Practice แล้วแบบยิ่งสนุกไปกับเพลงมากๆยิ่งรู้สึกดีแล้วทุกคนแบบเต้นดีอ่ะอันนี้ก็ต้องยกให้เขาเนาะเรื่องเพลงเรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ยพอมันเข้ามารวมกันแล้วแบบ ดีอ่ะดีอ่ะจริงๆ ไม่รู้จะอวยอะไร คือก็ไม่ได้อวยด้วยนะเอาจริงๆคือแบบรู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแบบชอบเพลงนี้มากๆเลยอ่ะกับสำหรับเป็น Original Song ตบมือต้องตบมือต้องตบมือ ยาวๆไป เลิศจริงๆ อ่ะ พอเนาะ ห้ามกันนิดนึง <laughs> โอเคเนาะยังไงก็ไปดูกัน Dance Practice Dance Practice ดีอะ BNK48 แล้วก็ Full MV ดีอะด้วยเนาะก็ไปดูกันติดตามผลงานของน้องๆ BNK ได้ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง Overoatz ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โอด้วยเนาะวันนี้โอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฉันจะไปฝึกเต้น